เอาจื้อปูได้มั้ยเอาหวัดดีปูจับ หวัดดีปูจับ หวัดดีปูจับ <laughs> เอื้อยเอื้อย หวัดดีปูจับ เอาหวัดดีปูจับเอาหวัดดีปูจับ เอาเอาเอาหวัดดีปูจับก่อนเนาะหวัดดีปูจับก่อนเนาะ เอาหวัดดีปูจับหวัดดีปูจับ <laughs> คือซื่อๆว่ามือนี่คือบ่หาววะ อันอันเริ่มแล้ว <laughs> จำได้แล้วจำได้แล้ว
มันยังบ่อันนั้นมันยัง
หวัดดีปูจับ
มันยังบ่ซึ้งเนาะ
น้อง น้องน้องจำปูได้ไหม จำปูได้ จำปูได้จำปูได้ จำปูได้ จำปูได้ไหม จำปูได้เปล่า จำปูได้เปล่าฮะ จำปูได้เปล่า มันตุ้มหยังล่ะน้ำข้อ
มันเป็นตุ่มจากตุ่มยังตื่นมาโลพลืดอยู่
โอ้ อีสุกอีใสบ่
มันเป็นคืนหนึ่ง
ทาแป้งบ่ล่ะ
มันเป็นไข้
ว้าว ว้าวตุ่มอะไรครับตุ่มอะไรครับ
ข้ามันไข้
หนูเป็นอะไรครับหนูเป็นตุ่มอะไร
บ่แดด
หนูเป็นตุ่มอะไรเออหนูเป็นตุ่มอะไรตึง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 อ๋อจะเอ๋
ยะเอะยะเอะ ห้าเดือนแล้วห้าเดือนแล้ว
อ๋ออ๋อ
ห้าเดือนแล้วใช่ไหม
หวัดดีย่าจับหวัดดีย่าจับ
ห้าเดือนแล้วใช่ไหม ห้าเดือนแล้วครับ
หวัดดีย่าจับ
ห้าเดือนแล้ว
เอาหวัดดีจับ
ห้าเดือนแล้วจ้ะ
หวัดดีปู่จับ
ห้าเดือนแล้วห้าเดือนหนึ่งวันก่อน
หวัดดีปู่จับ
ห้าเดือนแล้ว
เด็กห้าเดือน
เด็กเด็กห้าเดือนใช่ไหม
Happy birthday ห้าเดือน
ห้าเดือนแล้วใช่ไหม
ห้าเดือน Happy birthday ห้าเดือน ห้าเดือนห้าเดือน อันบักเต้น เขาเอิ้นบักเต้นนั่นวะ เต้นลูกเดียวเต้นเต้น
น้องเต้นน้องเต้น
น้องเต้นน้องเต้นน้องเต้นเอาตึงตึงตึง เอาดีใจดีใจหรือเปล่า
ผ่านนี่เนาะ
ดีใจหรือเปล่าเอาดีใจดีใจหรือเปล่าเอาดีใจดีใจ
เอา น้องเต้นน้องเต้นอ่ะ
เออน้องดีใจน้องดี
น้องเต้นเป็นวะอย่าน้องเต้น
น้องดีใจจุกรูเอาจุกรู
น้องเต้น
เอาจุกรูจุกรูจุกรู
อ่ะน้องเต้นน้องเต้น
จุกตูจุกตูจุกตูเอา
อ่ะไอไอน้องไอ
เออน้องเป็นคอแดงตุ่มคอคอแดงแรง
ตุ้มฟแดด
คอแดง คอแดงแดงฟัดเอาฟัดเอาว่ามันฟัดแดด จุ๊ จุ๊
น้องเต้นเอาท่านี้
จุ๊จุ๊ จุ๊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 
ท่าอะไรเออท่านี้
เอา
เออ
นั่งอยู่แบบเด็กๆเป็นเปล่าเป็นเปล่า อืม
เออฮะ
เอาเป็นเปล่าเป็นเปล่า นี่แหละน้องเต้น ใช่ไหม น้องเต้นเต้นลูกเดียวเอาเต้นลูกเดียวเอาเต้นลูกเดียว ยัดเข้าไปยัดเข้าไปยัดเข้าไปสองนิ้วสามนิ้ว ยัดเข้าไปเอายัดเข้าไปเอาใครเอ่ยน่ะใครเอ่ยลื้อลื้อ
น้องเต้น
ใครเอ่ยลื้อลื้อ ใครเอ่ยเต้นเต้น เอาเอาเอาน้องอะไรเอาน้องอะไรเต้นเต้นเอา
แกงดีนะ
เต้นเต้นเต้น เต้นเต้นเต้น ใจยังไม่ดีใจยังไม่ดี น้องเพิ่งตื่นใช่ไหมน้องเพิ่งตื่นนอนจับปู น้องเพิ่งตื่นนอนจับ หุ่นย่าอยู่ทางโน้นย่าอยู่ทางโน้น
เอาให้แจ้งดีเหรอ
เอา
เอาน้องเต้นเหรอ
ย่าอยู่ทางโน้นย่าอยู่ทางโน้นเอามือออกโน้นย่าถ่ายรูปให้ เอาเนาะมือออกเอามือออกเพิ่นเบิ่งเจ้าของ <laughs> ดูเจ้าของ
เออ
<laughs> เด็กที่ไหนเด็กที่ไหน เด็กที่ไหนเหมือนเราหรือเปล่า เหมือนน้องหรือเปล่าเหมือนน้องหรือเปล่า เด็กที่ไหนเอ่ยเหมือนน้องเปล่า ตึงตึงตึง
เริ่มว่าเริ่มเต้นไงวะ
ตึงตึงตึง ตึงตึง
พ่อเริ่มภาพนิ่มพ่อแล้ว
ตึงตึงตึงเจ้าก็เฮ็ดช่อยหน่อยสามสิบวิอินจ้ะ ถึงนาทีไปเฮ็ดประกอบเพลงจ้ะ แล้วมันติดมันหยัง อ้าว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 สนใจสนใจเพื่อนที เอาตีเลยตีเลย
เอาเริ่ม
ไอ้ตัวไหนนั่นไอ้ตัวไหน
เริ่มเริ่ม นาทีควรปะ
เออเอานาทีเอาพ่อนาทีอะ
หนึ่งสอง เอาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามมาแล้วอาหารเสริมมาแล้วนมมาแล้วนมมาแล้ว <laughs> นมมาแล้วเอานมมาแล้ว นมมาแล้วนมมาแล้วจับ เอาแป้งยังใส่ไม่ค่อยดีถือ
ก็ ถ้าแป้งมัน เคยใช้มันทะละโคโดโมะของเด็กน้อยนั่นละ
เออ
เมื่อคืนนี้มันอัน
เขาเอิ้นมาอากาศมันเอาชื่น
เออไม่ได้มันนอนมันหอนมันเป็นเหือเปะเมื่อทางหลังขึ้นมาดู
อืม มันเอาชื่นถ้ามันเอาชื่นมันเป็นตุ้มเป็นตอ เนี่ยเหนียวเหนียวอยู่เนี่ยขาเหนียวแขนเหนียวนี่ เหนียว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 เอาเหนียวเหนียวเอาเหนียวเหนียวเอาเปิดพัดลมหน่อยน้องเหนียวปู่ก็เหนียว
มันแบบอัน
อืม เอาใจแป๊กเพิ่นไปใส่นี่
แล้วตัดต่อกล้วยอยู่
โอ้ ว้าวเอาเอาบินน้องจะบินแล้วน้องจะบินแล้วปู่